เมื่อวันอังคารที่ 11 กันยายน คริสตศักราช 2001 ได้มีผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบินโดยสารของสหรัฐอเมริกาจำนวนสี่ลำ และได้บังคับบินชนตึกสูงระฟ้าสองตึกในนครนิวยอร์ก ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายพันคน ซึ่งการโจมตีในครั้งนี้เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความบอบช้ำที่สุดในรอบศตวรรษ ไม่ใช่แค่สำหรับชาวอเมริกันเท่านั้น แต่กับคนทั้งโลก
ผู้ก่อเหตุคือกลุ่มอัลกออิดะห์ นำโดยโอซามา บินลาเดน วางแผนการโจมตีนี้จากอัฟกานิสถาน อัลกออิดะห์โทษสหรัฐและประเทศพันธมิตรว่าเป็นต้นตอของความขัดแย้งในโลกมุสลิม ผู้ก่อเหตุจี้เครื่องบินมี 19 คนด้วยกัน ผลของเหตุการณ์ในครั้งนี้ มีการปรับมาตรการเพื่อความปลอดภัยบนเครื่องบินมากขึ้นทั่วโลก หลังจากเกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายในครั้งนั้น สหรัฐก่อตั้งหน่วยงานรักษาความปลอดภัยด้านการขนส่งขึ้นมาเพื่อเพิ่มมาตรการความปลอดภัยทั้งในสนามบินและบนเครื่องบิน
Foundations of our biggest buildings, but they cannot touch the foundation of America.